กูให้กูแบบบ่เปิดเผย
ไห้นอแตดอีหยังบ่เปิดเผย
ปาน พวกมึงเป็นน้องพวกมึงเสียวยังกับกูอีกกูให้นาต้องนาตาไปกูให้ ความเป็นนาตาดีของพวกมึงไปปันให้สุปูสุคนมึงยังไม่พอใจเต้
นี่นี่ขันปันให้กูและหน้าตากูเป็นยังซี่บ่ต้องปันเก็บไว้เอง
ปานหน้าตาเห็นบอกจนกูเหลือนี่ซ้ำนี่เหลือเท่าที่เห็น
นู่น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 เบิ้ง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 
ปันให้เบิร์ด
ไป
แม้แต่มองนี่กูกับปันให้นี่นี่นี่มองขมับกูนี่ กูต้องไปเติมกูมาทันได้เติม
ไปขี่รถไฟกับแหม่มไปขี่รถไฟกับพี่แหม่ม
โอ้ยเสียสละให้ซุ่มสูซ้ำนี่แล้วกันยังสิว่าบ่ให้อีก
เก็บไว้เองรอดนานะรอบนานะซาดนานะเก็บไว้เอง
โอ้ย
เก็บไว้เองขันสิมาปันให้ซุ้มกูและ
ซาดนาอีกแล้วซาดนาคือแม่มึงแล้ว บอกว่าซาดนาบ่ฮู้สิมีบ่
เว้ย
อีหยัง
อีหลีเบิ่งว่าเจ้าขาบ่มีพี่อยู่ใส่เป็นยังซี่ดอก
ก็บ่มีน้องคืออยู่ใส่เป็นคือมึงน้ำ
ก็อยากมีพี่มีน้องคือมึงเลย
กูก็ไม่อยากมีพี่มีน้องคือมึงมึง
สาธุเด้อเกิดชาติหน้าสันใดขอให้กูได้เป็นพี่มันเทื่อนึงกูสิใส่มึง
สาธุเด้อเกิดชาติหน้าสันใดกูขอเป็นน้องมึงกูขอให้มึงเป็นพี่มึงสิได้ฮู้หัวอกความเป็นพี่คือกูมันเป็นจังได
กูมักอีหลีเด้อีห่า
กูก็บ่มักบ่มักฮอดแม่มึง
กูบ่มักพอมึงคือการพอมึงโง่
เฮ้ย ฮะ
ล็อกหอยว่า มาละพึง
มันว่าหยัง แล้วมันเกี่ยวหยังกับกูอีก กูต้องหามาแล้ว ให้กูคนเบื่อหมากูกับยายแตวนี่แหละ กูเบื่อ
เดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนมึง เนี่ยของของของมันขายอยู่แค่นี้มึงเปิดเข้าเปิดออกเอาเข้าเอาออกเร็วๆเปิดโกโก้
มึงไปอาบน้ำ เดี๋ยวกูขายกับแก้วแก้วมาขาย